ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะเกมเดตมาแล้วประมาณบ่ายสองครึ่งๆนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกนะ FC บาเยิร์นที่เป็น Epic อะนะครับโอเค แต่ที่สนใจไม่ใช่ Epic ของบาเยิร์นแต่เป็น Epic แจกฟรี มันจะมาในรูปแบบไหน นะครับผมโอเค เห็นคร่าวๆแล้ว เห็นคร่าวๆแล้ว นะโอ้โหมีเมสซี่ว่ะไมอามี่97ความโหดยังไม่ลดหายไปไหนยังอยู่เหมือนเดิม นะครับผมโอเค นี่เลยนะครับผม ตามรูปเนี่ยมี เดลเปียโรนะครับผมมีดีด้ามีลุยฟิโก้มีเปอร์ตีมีเอ็ดดี้โค นะครับผม5คนนี้ คนที่ดีที่สุด เอาง่ายคือ5คนเนี้ย มันเป็นตัวที่เล่นได้เลย นะฮะแต่ถ้าแบบดีสุดก็น่าจะเป็นเดลเปียโรนะครับผม มานะรับของแล้วไปจัดกันดีกว่า แพ็คอื่นไม่สนแล้วส่วนของฟรีอย่างเดียวนะครับผมดูอีเวนต์ก่อนละกัน อีเวนต์ในสัปดาห์นี้ที่แจกทองคือ Unlimit อีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ถือว่าเล่นง่ายอยู่นะโอเคอันอื่นก็ไม่มีอะไรแล้ว นะไม่มีอะไรแล้ว ก็จะเป็นแพ็คของ พวกนี้เลยนะครับผมของฟรีนะฮะ Epic Worldwide Club Epic Bayern นะPlayer of the Week นะครับผม Player of the Week เช็คของก่อนสินะในชุดนี้ ก็น่าจะมีเมสซี่มีแฮร์รี่เคนที่น่าเล่นนะครับผมแฮร์รี่เคนเบลลี่นะครับผมมิโตมะ นะครับผมโอเค คนอื่นก็เฉยๆแหละนะครับผมน่าจะเป็น5บนนะ5คนแรกนะครับผมเมสซี่เดยองแฮร์รี่เคนนะเบลลี่แล้วก็มิโตมะนะครับผม ยังไงชุดนี้ก็เมสซี่ว่ะแต่เมสซี่แม่งก็มีเยอะ คือเมสซี่แม่งมี โอ้โห10กว่าเกือบ20เลยมั้งเมสซี่อ่ะ นะครับผมที่มันมีเป็นแบบ feature มานะ เปิดกันไม่หวั่นไม่ไหวโอเค เฮ้ยชุดนี้เลย10วันป่ะ น่าจะพอดีแหละเกมปิด เปลี่ยนภาคพอดีแหละ นะมาส่งท้ายนะครับผมนะแจกมาเลย นะเฮ้ย50คนเหรอเดี๋ยวนะ โอ้โหตอนแรกนึกว่าจะเป็น Epic อย่างเดียว ตกลงคือ Epic 5คน ที่เหลือคือ Standard โอ้โห ถ้าเปิดได้คือเก่งเหมือนกันนะ50คนนะ50คนนะ โอเคแต่ก็ต้องลองมา4ครั้ง4ดีในวันนี้นะครับผมจะได้ไหมจะมีแจกไหมในการเปิดวันนี้มันแจกวันละ1ครั้งนะคนไม่แจกวันละ1ครั้งสามารถเปิดได้ทุกวันนะครับผมโอ้โหมาอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ถ้าสีขาวนี่คือไม่ได้ นะครับผม ถ้าสีขาวนี่คือไม่ได้โอ้โหไปไวเหลือเกิน ID แรกผ่านไปนะสำหรับเปิด Epic Worldwide นะครับผมไปต่อ ID ที่2กันนะครับผมไปฮะ โอเค ID ที่2นะครับผม ID ที่2รับของก่อน นะโอ้โห นะ แจ้งเตือนยับยับ นะครับผม รับของก่อนแล้วก็ไปเปิดกันนะครับผม วันละ1ครั้งนะถ้าเก็บตั้งแต่วันนี้มันก็จะได้11ครั้งต่อ ID มันก็น่าลุ้นอยู่นะถ้าเปิดทีเดียวรวดเดียวอ่ะมันก็โอเคอยู่นะแต่ก็อดใจไม่ไหวจริงๆว่ะ ID ที่2นะครับผมถ้าจะไปรอเปิดรวดเดียวอดใจไม่ไหวจริงๆนะมา ID ที่2หมุนนานจังอะ มีแหลกด้วย แหลกเตะไม่ได้วะ เอ๊ะ แต่มันไม่มีไฟนะ เกี่ยวปะ สีดาวไม่น่าเกี่ยว มันก็ต้องเป็นสีรุ้งใช่ปะ มันก็ต้องเป็นสีแบบที่ไม่ใช่สีขาวอะนะครับผม ID 2ผ่านไปครับผมยังไม่ได้ฮะ ไปต่อ ID ที่3นะครับผมไปโอเค ID ที่2ไปเอ้ย ID ที่3ดิ ID ที่3ลุยนะครับผม2 ID แรกก็ไม่ได้อะไร ไม่แปลกที่มันจะแจกเยอะก็คือ11ครั้งเลยนะที่แจกเฮ้ยเนี่ยได้ เนี่ยได้แน่นอน 1,000,000%นี่มันต้องอย่างนี้นะครับผม วีอยากชอบเลยว่ะ อังกฤษ5ดาวอังกฤษมีเอ็นดิโคมีเปอร์ติโอเคเปอร์ตี นะครับ โอเคนะครับผมของฟรีเอาหมดนะครับผมของฟรีเอาหมดขอแค่เป็นตัวใหม่ หรือเปล่าเพราะว่าปี24ก็จะมีการยกเลิกทีม playstyle แล้วก็น่าจะเล่นได้หมดแหละนะครับผมเปอร์ตีนะฮะเป็นกลางรับนะครับผมเป็นกลางรับ เช็คของเซ ตัวใหม่นะ Box to Box ทีม playstyle 90นะครับผมโอเค โอเค มาว่ะมา1ว่ะเปิด4มา1แต่เปิดไปแล้ว3นะครับผมไปต่อ ID ที่เดี๋ยวนะ ID นี้เนี่ยรู้สึกว่า จะเป็น ID ที่โชคดีเหลือเกิน นะเป็น ID ที่โชคดีนะเนี่ยอันนี้ของฟรี นี่ของฟรี นะครับผม มีตัวไหนอีก มีตัวไหนอีกที่เป็นของฟรีเจ๋มๆ epic อะไรเงี้ย นะครับผม เอ๊ะไม่ค่อยมีเหรอ รู้สึกว่าผมเปิดอ๋อเปิดได้หรือดีอาร์แต่อีกอยู่อีกคน ID นะอยู่อีก ID หนึ่ง นะครับผม โอเค ได้เปิดตีมานะครับผม ID นี้ ไปต่อ ID ที่ 4 ID สุดท้ายกันนะครับผมไปฮะโอเค ID สุดท้ายแล้วนะครับผม ID สุดท้ายแล้ว ID หลักด้วยนะขอให้ได้ขอให้โดนกับเขาเถอะ ID หลักเป็น ID ที่ไม่ค่อยมีดวงจริงนะครับผมไม่เคยเปิดได้พวกแบบนี้เลยยิ่งแบบไม่ 100% อย่างนี้ยิ่งยากนะครับผมปกติแบบมือวายมากมันก็จะ 100% แต่จะได้ใครนี่ไม่รู้อันนี้ไม่ 100% 5 คนเท่านั้นเปิดตีได้ไปแล้วอีกดีหนึ่งโอ้โห ตึงเปรี้ยนะ ตึงเปรี้ยมานะครับผมขอสี เขียวๆฟ้าๆไม่เอาสีขาวจั๊วมาเลย ขาวจั๊วมาเลยนะครับผมโอเค นะฮะ แต่ก็ถือว่ายังดีเปิด4ครั้งได้1นะเปิด4ครั้งได้1ก็ถือว่ายังดีนะครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลย นะโหดองดีกว่าวะนะถ้าเปิดทุกวันเนี่ย ดองดีกว่าดองมาเปิดวันสุดท้ายดีกว่าสัก ID ละ10ครั้ง อุ้ย40ครั้งเลยนะ40ครั้งเลยนะถ้า4 ID ดองเดียว ดองกันไปนะครับผมโอเคนะแต่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะของฟรีก็ไม่ได้คิดอะไรมากนะครับผมยิ่งใครมี ID เยอะก็เปิดสนุกนะถ้าใครเล่น ID เดียวก็มันก็เซ็งๆกันนะแบบแจกวันละครั้งแล้วก็เปิดไม่ได้ มันก็ fail นะโอเคประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับเปิดแพ็ค Epic ฟรี 4 ครั้งในรอบนี้ก็ถือว่าแตกหนึ่งนะครับผมโอเคนะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปลาบ๊ายบาย Let's go.